สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับผม KR Smart Car ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดโปรโมชั่นกับ Toyota Hilux Revo นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาใน ตัวแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับผมเป็นตัว สองจุดสี่ Entry ครับมาในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมก็ท่านใดที่กำลังมองหาเออแบบว่ารถประมาณสัก งบไม่เกิน ห้าแสน นะครับผมผมก็มีคันนี้มาแนะนำนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปออกห้างป้ายแดงเนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณสักเจ็ดแสนกว่าบาทซึ่งถ้าเราไปออกรถใหม่ก็อาจจะได้เป็น ตอนเดียวอ่าหรืออาจจะเป็นพวกแคปธรรมดาตัวเตี้ยตัวเริ่มต้นอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าคันนี้นะ ก็มาได้เป็นตัวแคปยกสูงกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยครับสำหรับด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นไฟตาใสๆแบบฮาโลเจนนี่กระจังหน้ายังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกสูงนะครับสีสันโดยรอบนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นสีเทาเข้ม นะครับผมเป็นสีเทาเข้มนะอ่ะก็เรื่องสีได้ค่อนข้างที่จะเดิมกันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็กำลัง ย้าย location ถ่ายงานกันอยู่ <laughs> นะครับผมแต่เดี๋ยวท่านอาจจะสงสัยก็เดี๋ยว ทุกอย่างเข้าที่ก็จะกลับไปหน้าป้ายเหมือนเดิมนะครับอ่ะสำหรับเครื่องยนต์นะครับ นี่เลยก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมนี่ด้านข้างนี่ไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยนะนะครับผมแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนี่ครับผมท่อเดิมอะไรเดิมทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะครับผมระบบ อี จี อาร์ ต่างๆก็ไม่ได้อุดไม่ได้ปิดมานะครับ นี่ผมดูให้แล้ว เดิมจริงครับมีรับประกันเครื่องเกียร์กล้อง อี พี ยู เฟืองท้ายให้อีกด้วยนะครับผม แล้วก็นี่ครับแผ่นเพจ เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องโครงสร้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงอ่าตามแก้มตามคันหน้านะครับผมทุกจุด เดิมสนิทเลยนี่ รับประกันโครงสร้างครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมได้อย่างใดนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ด้านข้าง ล้อแม็กนะครับผมก็จะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ส่วนยางนี่คือเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับเป็นยางใหม่ปียี่สิบสี่เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างก็คือเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของเรื่องภาษี ภาษีอันนี้ขาดมีนาปีหกแปดก็เดี๋ยวเราต่อให้วันรับรถเป็นปีหกเก้า นะครับ อ่าพอเป็น Entry รุ่นปีใหม่ๆหน่อยก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกแล้วเรียบร้อยนะครับกระจกก็จะเป็นงานโครเมียม ส่วนมือเปิดประตูก็จะเป็นงานโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะครับมีติดตั้งคิ้วกันสาดมาแล้วอ่า แล้วก็บันไดข้างสำหรับรถตัวสูงนะครับติดตั้งเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านนี้กันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมดูให้เลย โครงสร้างก็ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผมนี่ เม็ดอาร์คกลมๆคมทุกเม็ด นะครับก็เพื่อที่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลๆก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วเราก็มีบริการรถสไลด์ไปส่งให้ด้วยนะหรือว่าจะเป็นการซื้อแบบเงินผ่อนก็คือจะมีบริการไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นได้ถึงที่ฟรีนะครับแล้วก็พอมาเป็นเวทรถตัวสูงนะครับผมในรุ่น Entry เขาก็จะให้เป็นดอกลำโพงในประตูแคปมาแล้ว
นี่จะมองเห็นอยู่
ใช่ครับผม แล้วก็คันนี้ก็จะมีเป็นเบิก เบาะที่นั่งด้านหลังชิ้นงานอันใหม่เลยให้เรียบร้อยแล้วก็ผ้ายางปูพื้นก็ของใหม่นะสำหรับ คู่หลัง อ่า
เป็นลายสิงโต
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวแวะดูโครงสร้างตัวนี้นิดนึง ตามขอบตามซอกประตูนะครับผมดูได้เลยทุกจุด นะครับ โอเค มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผมนี่ สีบางๆเลยนะเนี่ยเดิมจริงแล้วก็ช่วงล่างรูปแบบใหม่ครับผมซุปเปอร์เฟกนะครับนี่ล้อยางดูแลให้เลยเรียบร้อยนะครับยางใหม่สี่เส้น อ่าด้านท้ายก็มีเป็นพวกบางฟงบางฝุ่นอะไรอยู่ครบนะครับ ก่อนที่จะดูฝาท้ายเต็มๆนะเปิดให้ดูข้างในก่อน นี่ครับผมก็ลงน้ำยามาให้ฉ่ำๆเลยแล้วก็ อาจจะมีบ้างนะครับร่องรอยตามอายุการใช้งานของแม็กไลเนอร์นะครับผมแล้วก็นี่ตามโครงสร้างลูกกระบะนี่คือต้องไม่มีชนไม่มีอะไรมาเลยนะ ให้ดูได้แบบว่าทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ โอเค ด้านท้ายก็จะเป็นมือเปิดโครเมียมโลโก้โครเมียมไฟท้าย แอล อี ดี นี่มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กันชนท้ายมีให้อ่าแต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่มีกล้องถอยนะ กล้องถอยยังไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องช่วงล่างก็มีล้อยางอะไรมาให้นะครับนี่ท่อเงาๆเลยช่วงล่างเรียมๆเลยนะครับสนงสนิมอะไรไม่มีเลยนะครับผม โอเคครับมาต่อที่ด้านนี้ครับ นี่ ถ้าเราจะเคาะรถก็คือต้องเคาะที่มันชิ้นงานฝั่งตรงข้ามกันนะครับถ้าบางทีไปเคาะ กระบะแล้วก็มาเคาะประตูอะเสียงมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีซับประตูด้านในมีอะไรพวกเนี้ยที่แตกต่างกันนะครับผม อ่ะโอเคครับมาดูโครงสร้างด้านนี้ นี่ครับผมเริ่มที่พวก สติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับผมยังอยู่ครบนะ อ่ะแล้วก็นี่ นะครับ ตามขอบตามซอกประตู อ่า ไม่ถอดแน่นอนนะครับผมรับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมอ่าแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะครับ นี่โอเคไปเดี๋ยวให้ตากล้องเดี๋ยวขึ้นด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวจะได้ให้ดูออปชันกันนะครับผม โอเคครับอ่าแล้วก็สุดพิเศษคันนี้นะครับผมได้กุญแจมาครบนะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดอันนี้ก่อน แล้วให้กุญแจ นี่ครับก็จะมีเป็นดอกรีโมทสองดอกดอกธรรมดาดอกหนึ่งแบบนี้นะครับผมสตาร์ทรถก็แค่เหยียบคลัตช์ให้สุดต้องเหยียบไม่สุดนะครับถ้าเหยียบไม่สุดบางทีมันไม่ผ่านเซ็นเซอร์รถมันจะไม่ติด นี่เรือนไมล์ เป็น Revo Cab ตัวสูง แล้วก็เลขไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับผม
โอ้โห สวยมากครับ หน้าจอ
ใช่ครับผมก็จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ด้านนี้ก็จะปรับโหมดต่างๆได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศ ค่อนข้างที่จะอบอ้าว นี่เลือกโหมดได้นะครับผมด้านนี้ใช้งานง่ายนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นระบบ multifunction นะครับพวกเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรพวกนี้รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับผม หน้าจอครับแบบ touch screen นี่มีวิทยุบลูทูธนะครับผม iPod ยู เอส บี Android Auto Apple CarPlay นะครับ ทุกอย่างครบจบที่เครื่องเล่นตัวนี้นะครับผม ระบบแอร์ปรับ manual อันนี้ก็คือปรับแรงลมแอร์ อันนี้คือปรับทิศทาง นะครับ ว่าจะให้มันออกช่องไหนบ้างนะครับ แล้วก็นี้ก็คือจะเป็นตัวไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิน้ำยาแอร์นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นโหมดที่ว่าบางทีแบบดูดอากาศข้างนอกเข้ามาด้วยนะครับ ช่องชาร์จไฟสองช่องครับ อ่า มีให้ครบ เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับผม อ่า ถ้าเราจะใส่เกียร์ถอยก็ดันข้ามล็อก ถ้าล็อกแรกอย่างนี้ปุ๊บ เราจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราดันปุ๊บ ข้ามล็อกปุ๊บ มันจะดังติด อ่า มันถึงจะเป็นเกียร์ถอยนะครับผม เพราะว่าตำแหน่งนี้มันเป็นเกียร์หกนะครับ แล้วก็จะมีเป็น Eco Mode Power Mode มาให้แล้วเรียบร้อย นี่ โอเคครับผม อ่า เดี๋ยวปรับแอร์ก่อน พอดี เสียงมันน่าจะเข้าใหม่นะครับ แล้วก็มีเป็นเก๊ะ ใส่ของวางของแบบนี้นะครับผม เก๊ะด้านบนก็จะมีเป็นช่อง ปรับอุณหภูมิให้เรียบร้อยนะครับผม อ่า อะไรเป็นเอกสารนะครับผม แล้วก็มี อะไรเอ่ย ใบตรวจเช็คต่างๆ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ มีสำเนามาพอดี แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า แป๊บหนึ่งปิดไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือเป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงนะ อ่า เป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงลำดับที่หนึ่งมาเลย ก็จดทะเบียน มีนาหกสี่นะครับผม เป็นกระบะบรรทุกไม่มีหลังคาปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สองพันสี่ร้อยซีซี นี่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องฝ้าเพดานด้านบนครับผม นี่มีกระจกฝั่งหน้าฝั่งหนึ่งรอยเจิมไม่มีมาเลย อ่า ไม่มีมาเลยนะครับ แล้วก็ไฟตรงหัวเก๋งเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาแล้ว เป็นออกสีฟ้าๆหน่อยนะครับ เหมือนสีไอบูออกม่วงๆพวกเนี้ยนะครับผม ก็มีรับประกันให้ด้วย นะครับ มีช่องเก็บแว่น โอ้ ไม่เลี่ยมเลยนะครับ ที่ฝุ่นไม่มีเลย นะครับ
เก็บไว้เลยครับ
ใช่ โอเคครับผมเดี๋ยวลองว่าโอเคนะ ผ่านนะครับผม นี่คอนโซลคอนโซลร่องรอยนี่คือไม่มีเลยนะครับ ใหม่เลี่ยมทุกจุดแล้วก็ฟิล์มจะได้เป็นฟิล์ม
ใช่
ไฮคูลนะครับผมใช้งานกันยาวๆนะครับ ดับรถก็ดับง่ายๆ โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราวนมาดูด้านนี้กันสักนิดนึงว่าตรงไหนมันใช้งานยังไงกันบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะนั่งรออยู่ตรงนี้นะ อ่า เป็นไงครับ สูงร้อยแปดสิบนั่งสบายไหมครับด้านหลัง
สบายครับผม
อ่าโอเค แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
ขอขอขออภัยครับถ้าว่าเกิดการ
อ่า
กระโดดลง
อ่าแล้วก็ด้านนี้นะ ก็คือถ้าเป็นอีซูกับโตต้ามันอยู่คนละฝั่งกัน ข้างนอกจะเป็นที่เปิดฝาถัง ข้างในจะเป็นที่เปิดฝากระโปรง แค่ดึงมาแบบนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็ในส่วนของกระจกไฟฟ้าก็คือขึ้นลง ปกติอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น central lock ตัวล็อกกระจก แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวพับ
ครับกระจก
กระจกมองข้างพับไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจก ถ้าจะปรับฝั่งขวาเราก็บิด บิดให้มันอยู่ฝั่ง R แล้วก็โยกซ้ายโยกขวาขึ้นลงได้เลยนะครับ แล้วกลับมาที่ตัวกลาง แล้วก็จะปรับด้านซ้ายก็บิดมาฝั่งนี้ แล้วก็โยกได้เลยนะครับ โอเคปะเดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้านะครับผม ก็สำหรับคันนี้ที่ได้ไปนะครับ ได้เป็นยางใหม่สี่เส้น ได้เบาะข้างในใหม่ที่เบิกมาให้นะครับ แล้วก็ออปชั่นของรุ่น Entry ตัวใหม่ๆที่ได้ให้มานะครับคันนี้นะครับผมก็มีรับประกันหลังการขายให้นะครับ แล้วก็มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ซื้อเงินสด ซื้อเงินผ่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าบริการใดๆ ซื้อเงินสดก็ไม่บวกแวตเพิ่ม ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับ จะให้สไลด์ไปส่งหรือจะให้ส่งไปในไปเซ็นแจ้งเข้ามานะครับผมแล้วก็ เจ็ดส่วนของนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แคปตัวสูง กับราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดที่สนใจครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางครับผม ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ